ได้ปะ 1 ทุ่ม อ่ะ 1 ทุ่มเลยพี่น้อง1 ทุ่มสวีเดนเนี่ยพาน้องหนูนาออกมาเล่น อ่ะ 1 ทุ่มสวีเดน <laughs> เพราะว่ามันหนาฮ้อน หนาฮ้อนแล้วตะเวน มันสิตกซ่า ถ้าหน้าหนาวนี่ตะเวนตกเร็วสิมืดความมืดจะเยอะมากกว่าสว่าง ถ้าหน้าฮ้อนนี่ความสว่างจะเยอะกว่าความมืด เพื่อนๆไม่ลงมาเล่นเลยเขาไปกินข้าวกัน ตอนเย็น ตอนเย็นเขากินข้าวกันเขาไม่ลงมาเล่นหรอก อู้ถ้ามันอากาศเมืองไทยเฮาตอนไปอันสงกรานต์เป็นแบบนี้นะโอ้ไปตะนั่งเล่นป่าหญ้าพี่น้อง คิดถึงสมัยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยอยู่บ้านนอกนี่แหมบ้านนอกอากาศแบบนี้แหมอยู่บ้านนอกขอนแก่นพุ่นแหม มันเป็นตาอยู่เป็นตา มีต้นหมอกต้นไม้นั่งเล่นกับผู้เฒ่าผู้โท ยามมื้อแลงแตกสวาดสวดเด็กน้อยพากันออกมาเล่นอยู่ถนนอยู่บ้านแหมเดี๋ยวนี้หา ก็บ่พ้อกลับบ้านแล้วบ่เป็นตาอยู่ บ้านนอกนะมันบ่เป็นตาอยู่มันคนมันเงียบ บ่มีคนพาเฮ็ดพาสร้าง ตะกี้มีแต่คนพาเฮ็ดพาสร้างเนาะผู้เฒ่าบ้านเฮาพาอันนั้นเฮ็ดนั่นเฮ็ดอันนี้เดี๋ยวนี้บ่มีคนพาเฮ็ดพาสร้างเด็กน้อยก็บ่มีเล่น เด็กน้อยก็บ่มีมาเล่นยามมื้อแลง เล่น คุ้มเมงเล่นโป้งแปะ เล่นคุ้มเมงแหมพวกเจ้าก็เล่นคุ้มเมงกันบ่ คุ้มเมงแล่นแต่กันคุ้มเมง อะไรคะ เล่นคุ้มเมงกันแตกโอดอดแล้วก็แล่นเล่นลี่กัน แล่นลี่กันยามมื้อแลงค่ำๆ6 โมงดอกหอมเดึกหอมหอมเนาะ ซุมื้อนี้ดอกหอมเดึกก็บ่มี โอ้ยแล้วก็นำฮั้วนำสวนนี่ ก็เป็นฮั้วเป็นสวนเป็นตาอยู่บ้านเฮา เนาะ เดี๋ยวนี้ล่ะเป็นฮั้วปูนฮั้วอิหยังโอ้ข่อยละบ่มัก โอเคค่ะ ข่อยละบ่มักนี่ล่ะเป็นเหตุให้ข่อยบ่เฮ็ดได้ เฮ็ดฮั้ว ให้อีแม่ข่อย ข่อยบ่มักข่อยมักฮู้ข่อยมักเป็นฮั้วเป็น ฮั้วไม้ไผ่บ้านเฮาแหมจ้ะฮั้วไม้ไผ่บ้านเฮาบ่แม่นฮั้วปูนแหม ลมก็บ่เข้าเด้พี่น้อง บ้านฝรั่งเขาบ่แม่นฮั้วปูนเด้ค่ะบ้านฝรั่งเขาเป็นฮั้วไม้คือจั่งโย อ่ะมาเอาให้ลงมาได้ป่ะล่ะดูเขาไปเล่นเอาหมาออกไปวิ่งเล่นเนี่ย เป็นหัวน้อยๆเด้พี่น้องบ้านฝรั่งเป็นหัวคือจังเขาแอม อัน หัวงัว หัวควายจังซี่
เอามาตัวนี้
อ่ะโอเคระวังนะได้เปล่าระวัง ไม่นั่งดีๆนั่งดีๆก่อนเอาลงดีๆเอาปล่อยมืออย่าเพิ่งระวัง ปล่อยมือจับมือเอามือข้างไว้ตรงนี้เอามือข้ามตรงนี้โอเคกระโดดลงมาได้ป่ะทีนี้ลงมาเลยเบาๆโอเค นะ
เอามาฟังหน่อย
เดินไปเอาเองเลยค่ะ
ไม่
เตะสิ เป็นหัวเงี้ยเป็นหัว ไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นป่ะมาพาดูฝั่งโน้นมีดอกไม้เป็นหัวอันปูนไหมคะบ้านฝรั่งบ่มีหัวปูนเด้พี่น้องหาหน่อยไม่แต่มี บ้านไม่ หัวน้อยๆเอาเจาะไอ้แกะเขาซื้ออยู่ดิ มาดูฝั่งนี้มาพามาดูต้นไม้ฝั่งนี้เลยลูกเนี่ย มาดูดอกไม้มาดูดอกทิวลิปมันอยู่ฝั่งนี้ไหมมาดูสิ มาดู น้องหนูนะ นี่มาดูดอกแดฟโฟดิลนี่สวยสีเหลืองมาดูสิคะหมามันมาฉี่ได้อังเน็ตมาฉี่ตรงนี้แหละมาดูสิ ต้นไม้ ดอกแดฟโฟดิล อันนี้มันยังหน่อยดิพี่น้อง อันนี้มันยังหน่อยจ้ะ เออ มาบ่ต้นไม้ฝรั่งเขาก็บ่ตัดต้นไม้เด้พี่น้อง ต้นไม้ตารางก็เป็นต้นหมากต้นไม้จังซี่เขาก็บ่ตัด ถ้าแม่นนำบ้านเฮาเนาะเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะค่ะเนาะตัดมันหมดเดี๋ยวนี้ <laughs> เกลี้ยงหมดตัว พาน้องหนูนาออกมาเล่นตารางค่ะ1 ทุ่มสวีเดน เป็นตาอยู่บ่พวกเจ้าว่ามันเป็นตาอยู่นี่แหละข่อยอยู่ติดแล้วข่อยก็อยู่ติดพี่น้องเอ้ย ข่อยก็อยู่ติด อ่ะลงมาอีกทีสิคะ ข่อยก็อยู่ติดแล้ว เอาลงมาอีกที ลงได้ปะ เด็กน้อยฝรั่งพยายามมื้อแลงเขาบ่ใครออกมาเล่นกันมันทุ่มนึงอะเนาะเขาก็อยู่ทั้งบ้านกันเบิ่งเกมเบิ่งโทรทัศน์ นางอันนี้อยากจะเล่นฟุตบอลอ่ะโอเคหนึ่งสองสามโย ขึ้นบ้านยังคะ
ปัจจุบัน
เออหนูต้องอาบน้ำนะ ไปเป็นสกปรก แมลงหวี่แมลงวันมีนะเนี่ยมันเพราะว่ามันหน้าร้อนมันก็มีผลไม้ออกมาเยอะแยะแมลงวันมันก็มี มากับผลไม้เหมือนกันกับเมืองไทยนั่นแหละ
เอามาดูด้วย
ค่ะ ร้องเพลงชาติไทยได้ไหมประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยได้ไหม อ่ะร้องเพลงอะไรได้อีกดูจะทำได้ไหมจำได้ไหม ร้องได้
ดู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 ทำ
อือ
ไม่ทำไม่ได้
เออ ร้องอีกที
ดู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 
อืม ทำไมถึงทำกับฉันได้
ฉันทำไม่ทำที่ได้
เอ๋ โอ้ยบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บก่อนเร็วบ๊ายบายป้าป้านะจุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว สุกไปเร็วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บก่อนเร็วลูกเร็ว โอ้ยเล่นผู้เดียวใช่เหรอพี่น้องอยู่กับลูก ฝรั่งเขากลับไปหากินข้าวยามมื้อแลง ไปบ้านหมู่ก็ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้อดอกไม้ไปให้กัน
เอาถั่วเอามาเอาหนูเอาถั่ว
เอาถั่วตา
เอาถั่ว
อืมอืมเอ็ม อืม อร่อยไหม
อร่อย
อืม
ลองชิมด้วย
ชิมด้วยมาไหมชิมด้วย โอ้อย่าไปกินจริงๆนะเว้ย
มากิน
เอ้ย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  ไปขึ้นบ้านไปลูกไปอาบน้ำนะลูกนะ
ไม่
เอาขอเล่นใหม่ขอเล่นใหม่ก็พูดเพราะๆสิคะ
เอามาขอเล่นหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ